สวัสดีค่ะ ดิฉันประเทืองศรีแย้ม อยู่บ้านเลขที่ 61 หมู่ 8 ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬค่ะ การจัดตั้งกลุ่มก็มีแค่ 4 คนค่ะ ชอบกินแบบ อาหารร้อนๆ เผ็ดๆ เลยทำกินกันเกือบทุกวันนะคะ ก็เลยแบบว่า ทำโรงทานมั่งอะไรมั่งเขาก็ชมกันว่า รสดีนะ ก็เลยคิดว่ามาทำขายดีกว่า ก็เลยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาค่ะ ก็ตั้งชื่อกลุ่มว่าคนละยำ ความหมายของคนละยำก็คือว่าถ้ามา2คนก็2อย่างยำค่ะ มา3คนก็3ยำ มา4คน4ยำ ก็เลยตั้งชื่อว่าคนละยำ ส่วนประกอบการทำน้ำยำก็มีพริกสดค่ะ พริกสดจินดาค่ะ ประมาณ 1 กิโล แล้วก็กระเทียม 3 ขีด น้ำตาลปี๊บ 1 โลครึ่ง มะนาวสดนะคะ อันนี้คือบีบแล้วค่ะ บีบจาก สดๆเลยค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ อันนี้ก็น้ำปลา1 ขวด น้ำส้ม1 ขวดค่ะ เกลือ 135 กรัมค่ะ เริ่มแรกก็คือพริกกับกระเทียมเอามาปั่นก่อนค่ะ ปั่นเริ่มแรกก็จะใส่ส่วนประกอบของพวกน้ำเสร็จ เรียบร้อย เราก็จะมาใส่กับไอ้น้ำตาลปี๊บ เราจะไปตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวจะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวแต่อย่าให้เดือดนะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆกวนจนแบบมีความร้อนแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ แล้วเราก็จะมาน็อกน้ำเย็นให้พักก่อน ก่อนที่จะมาบรรจุให้เย็นก่อนเลยค่ะ เข้าบรรจุขวดจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เราของเราจะได้อยู่นาน ยำอะไรก็ได้ แค่ราดเข้าไปก็ ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ แซ่บนัว แต่ก่อนน้ำยำเราทำน้ำยำสด เราทำแล้วเราจะเก็บไว้ประมาณได้1 อาทิตย์ แล้วจากนั้นก็มี หน่วยงานเข้าโครงการ มาแนะนำ ทำ มัชไลท์ ของเราก็จะได้อยู่นานได้เป็นเดือนค่ะ ฝากร้านน้ำยำคนละยำด้วยนะคะ ช่องทางติดต่อเบอร์โทร 0990752201 และขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้เข้าโครงการนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยค่ะ น้ำยำคนละยำ